สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคน Madam Kapi Tanner ก่อนอื่นขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจ Madam Kapi Tanner เมียฝรั่งผัวตาย ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้ความสนใจและให้คำแนะนำ ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็จะ เอาคำแนะนำนั้นมาปรับปรุงนะคะ อันนี้จะให้เพื่อนๆชม ตอนนี้รื้อสวนแล้วค่ะรื้อหลังคาสวน แต่ก่อนสวนของเรานะคะ จะมีหลังคาไว้นั่งตอนหน้าร้อนนะคะ ทีนี้ ต้องเก็บ เก็บทุกอย่าง คือเอาทิ้งให้หมดนะคะ ก่อนที่จะส่งส่งบ้านให้กับคนใหม่ต่อไปนะคะเพื่อนๆ ในภายในห้องเราไม่ได้ส่องให้เพื่อนๆชมนะคะ เพราะว่าของมันเยอะมาก แล้วก็วุ่นวายชุลมุน คนที่ทำงานเขาก็ต้องการจะทำงานให้เสร็จเร็วๆนะคะ ส่วนเราก็ ในห้องเสร็จก็พยายามทำความสะอาดนะคะ ทุกๆห้อง เพื่อเขาจะไม่ได้ติเราว่าเขาซื้อบ้านเราไปแล้วสกปรกนะคะ เนี่ยก็ชมในสวนนะคะ สวนเขาก็ต้องตัดลวดสลิงนะคะ เพราะว่าลุงแขวนไว้ด้วยลวดลวดสลิง ในสวนนี้เราก็ทำมาหลายปีนะคะ แล้วก็จะถ่ายให้เพื่อนๆชมทุกครั้งที่ถึงหน้าร้อน เราก็จะมีดอกไม้นานาพันธุ์ แล้วก็มีพวกผักสลัดนะคะ จะโชว์เพื่อนๆในหน้าร้อน ดอกไม้นี่เราจะมีดอกทิวลิป ดอกลิเลียน แต่ในในภาษาของสวิตเขาจะเรียกเอ่อ ลิลลี่ลิเลียนนะคะดอกลิลลี่นะคะ จะมีกลิ่นหอมสุ แล้วก็ออกดอกของเราจะมีสีขาวสีแดงสีชมพู คือปลูกครั้งเดียวแล้วก็จะได้ ชมตลอดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังงอกนะคะ แต่เราก็ ไม่ได้ไม่ได้ให้เขาเอาทิ้งนะคะ เราก็เก็บไว้ให้กับคนต่อไป เพราะว่า เจ้าของบ้านใหม่เราก็จะถามเขาว่าคุณต้องการอะไรในบ้านฉันบ้าง โต๊ะเก้าอี้หรือว่าโซฟาเราก็ถามเขานะคะ ถ้าเขาต้องการอะไรเราก็จดไว้ แล้วเราก็จะบอกคนที่เขามามาเก็บนะคะ เก็บของไปทิ้ง เราจะบอกว่าอันนี้เก็บไว้นะ อันนี้เก็บไว้นะ นี่เราจะให้ชมนะคะ ในในบ้านนะคะ เข้ามาชมในบ้านเลยค่ะ ว่าเราเก็บอะไรบ้าง ก็จะโล่งเลยนะคะ โล่งเลย ตอนนี้ก็จะเตรียมกระเป๋าเดินทางนะคะ เตรียมกลับบ้าน ก็จะเตรียมเอาไว้ข้างหน้าก่อน ให้ส่องดูนะคะ นี่คือ Madam Kapi Tanner นะคะ นี่พาเข้าไปชมในห้องห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขก ห้องรับแขกก็จะมีพรม เราก็จะมีพรมอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาทิ้งไปแล้ว มีผ้าม่านค่ะ ผ้าม่านเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาต้องการ เราก็เลยซักให้เขา อันนี้ก็คือกล่องของที่เราจะใช้ของใช้ของเรานะคะ จะส่งลงเรือ ก็จะทิ้งไว้ในในบ้านนะคะ เราก็จะทำความสะอาดให้หมดเลยตั้งแต่ข้างฝา หรือว่าเพดานนี้นะคะ ก็ทำนี่มาชมห้อง ห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็จะมีเตาแก๊ส บ้านเราก็จะเป็นบ้านแบบสมัยโบราณนะคะ เพราะเป็นบ้านของลุงสมัยโบราณจะมีเตาแก๊ส เครื่องดูดฟัน แล้วก็ที่ล้างจาน เพื่อนๆจะเห็นว่ามีกาน้ำน้ำร้อน เพราะว่าเรายังอยู่อีกวันหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็เลยต้องมีไว้ดื่มกาแฟ นี่ก็ห้องทำงานของเรานะคะ คือเราจะมีรับปะรับแก้อย่างเงี้ยนะคะ มีจักรเย็บผ้า แต่ของพวกนี้ก็จะเอาลงกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อจะส่งลงเรือตามเรามาอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกอย่างทำความสะอาดไว้เรียบร้อย ในตู้ข้างในข้างนอกตู้ก็จะเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆจ๋า นี่ตู้นี้ของเต็มก็ไม่มีอะไรเหลือแล้ว เอาออกหมดแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ให้เพื่อนได้ชมกันนะคะว่าเอ่ออยู่ต่างประเทศเราทำยังไงในเมื่อ ก็แล้วแต่ที่เราตกลงกันระหว่างคนซื้อกับคนขายนะคะ อันนี้เจ้าของบ้านเขาเอาที่นอนมาให้เรานอน เขาจะชวนเราไปนอนที่บ้านเขาเราไม่ไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าเราก็เขาก็เลยเอาที่นอนมา มาให้เราก็พิงไว้ให้เขาเขาก็บอกว่าเอาไว้นี่เลย เดี๋ยวเขาจะมาตรวจดูอีกทีนึง นี่ก็สัมภาระของเรา อันนี้ห้องนอนนะคะ เพื่อนๆห้องนอน ห้องนอนก็จะมีหน้าต่างสองชั้น มีสมัยโบราณนะคะ โบราณจะมีหน้าต่างสองชั้น นี่ก็คือสวนนะคะ เราให้มาชมสวนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เขาเอาของทิ้งไปหมดนะคะ ของนี่จะเต็มสวนเพื่อนๆก็จะเห็นในวิดีโอก่อนๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้เอาทิ้งหมดเลย ทิ้งไม่เหลือ เขาต้องการเพียงเก้าอี้ไอเขาเรียกม้านะ มานั่ง อันนี้ไอทิวลิป อันนี้ นี่แหละค่ะ ที่ว่ามันงอกแล้ว เขาเอาไว้ นี่ค่ะ โล่งไปเลยนะคะ ก็คือหน้าต่างบ้านเรานี่แหละ บ้านจะเก่านิดนึง ดอกไม้เนี่ย ดอกกุหลาบต้นนี้นะคะ ทั้งดกทั้งสวยนะคะ เพื่อนๆจ๋า จะลงเป็นดาราประจำปีเลย เวลามันออกดอก อันนี้ดูจากข้างบนหน้าต่างนะคะ ห้องนอนก็จะเห็นเป็นลักษณะอย่างนี้ Madam Kapi ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ให้ความสนใจแล้วก็แนะนำ เอ่อ การดำเนินชีวิตต่อไปที่ประเทศไทยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง